อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือ วันนี้คือวันดีของชีวิต โดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล เรื่องให้อาหารหมาป่าใจดี วันนี้ครบรอบ 20 ปี เหตุการณ์ 11 กันยายนที่ประเทศอเมริกา หลายคนคงจำได้ แต่บางคนอาจจะยังไม่เกิด นั่นคือเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินโดยสาร แล้วบังคับเครื่องบินให้ชนตึก World Trade Center ซึ่งเป็นตึกแฝดที่กรุงนิวยอร์กกับอีก2แห่งที่กรุงวอชิงตันและรัฐเพนซิลเวเนีย ตึกแฝดถล่มลงมาคนตายเกือบ 3,000 คน เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญมาก ผู้เฒ่าคนหนึ่งมีเชื้อสายอินเดียนแดง ได้พูดถึงความรู้สึกหลังเกิดเหตุการณ์ 11 กันยาไม่นานให้หลานฟังว่า ในใจของปู่มันเหมือนกับมีหมาป่าสองตัวกำลังต่อสู้กัน ตัวหนึ่งโกรธแค้นพยาบาท อีกตัวหนึ่งให้อภัยเมตตา และมีความเอื้อเฟื้อ หลานถามปู่ว่า แล้วตัวไหนชนะ ปู่ตอบว่าตัวที่ปู่ให้อาหารมันไงล่ะ คำพูดของปู่ให้แง่คิดที่ดี สะท้อนความจริงที่ว่า ในใจคนเรามีฝ่ายขาวกับฝ่ายดำต่อสู้กัน จะเรียกว่าโพธิกับกิเลส หรือกุศลกับอกุศลก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนดีแค่ไหน ก็มีสองสิ่งนี้กำลังต่อสู้กันอยู่ในจิตใจ คนเรานั้นไม่ได้มีแต่ด้านมืดอย่างเดียว และก็ไม่ได้มีแต่ด้านสว่างอย่างเดียว แต่มีทั้งกิเลสและโพธิ มีทั้งความใฝ่ดีและความใฝ่ต่ำ แต่ฝ่ายไหนจะมีชัยชนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้อาหารฝ่ายไหน ถ้าเราให้อาหารฝ่ายกิเลส ก็เหมือนให้อาหารแก่หมาป่าตัวที่โกรธแค้น พยาบาท ตัวนี้ก็จะชนะ ให้อาหารหมายความว่าอย่างไร เช่น เวลามีความโกรธ ความเกลียด ก็ทำตามมัน มันสั่งให้ด่าก็ด่า มันสั่งให้ทำร้ายก็ทำร้าย มันสั่งให้กลั่นแกล้งก็กลั่นแกล้ง ถ้าทำตามมัน มันก็จะมีกำลังมากขึ้น เหมือนกับให้อาหารมัน หรือถึงแม้ไม่พูดไม่ทำ แต่ว่าในใจจมอยู่กับความโกรธความเกลียดก็เป็นการให้อาหารมันเหมือนกัน เพราะทำให้มันมีกำลังมากขึ้น การครุ่นคิดถึงสิ่งที่เราโกรธเกลียด ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเหตุการณ์ คือการให้อาหารมัน เพราะทำให้โกรธเกลียดมากขึ้น การเสพหรือรับรู้รับฟังสิ่งที่ยั่วยุให้เกิดความโกรธความเกลียด เช่น อ่านข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ ที่ล้วนแต่กระตุ้นให้เกิดความโกรธความเกลียด ก็เป็นการให้อาหารมันเช่นกัน การทำอย่างนี้เท่ากับเป็นการเติมอาหารให้หมาป่าตัวแรก จะเรียกว่าหมาป่าเกเรก็ได้ คือตัวที่โกรธแค้นพยาบาท คนทุกวันนี้ให้อาหารหมาป่าตัวนี้อยู่เป็นประจำ จากการเสพข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย ทางเฟซบุ๊ก ทางไลน์ ซึ่งล้วนแต่กระตุ้นให้เกิดความโกรธ ความเกลียด ความกลัว อันนี้คือการให้อาหารหมาป่าเกเร ให้อาหารอีกวิธีหนึ่งคือกดข่มมันเอาไว้ เมื่อมีความโกรธ ความเกลียดเกิดขึ้น ก็กดข่มเอาไว้ ดูเหมือนดี มันก็ดีชั่วคราว แต่คนมักไม่รู้ว่านี่คือการต่ออายุให้มัน การไปตอแย กดข่ม หรือผลักไสมัน เป็นการต่ออายุให้มันทั้งนั้น ทำให้มันมีกำลังมากขึ้น วิธีที่จะจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่ทั้งการกดข่มหรือผลักไส แต่ทำด้วยการให้อาหารหมาป่าตัวที่สอง จะเรียกว่าหมาป่าใจดีก็ได้ คือตัวที่เป็นฝ่ายกุศล ฝ่ายโพธิ มีความเอื้อเฟื้อ เมตตากรุณา การพูดดี ทำดี หรือความเสียสละ ทำให้กุศลธรรมในใจเรางอกงามขึ้น เป็นการเติมพลังให้กับฝ่ายโพธิ ฝ่ายกุศล การหมั่นเจริญสติก็เป็นการเพิ่มกำลังให้กับความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวก็เป็นโพธิอย่างหนึ่ง การทำความดีถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำหรือเต็มใจทำ แต่พอทำไปแล้วมีความสุขที่ได้ทำ เช่น การบริจาคเงินหรือการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อทำแล้วอีกฝ่ายมีความสุข เราก็พลอยมีความสุขไปด้วย ความสุขนี้เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจฝ่ายกุศล เปรียบเหมือนอาหารที่เลี้ยงหมาป่าใจดี ทำให้มันมีกำลัง พอมีกำลังแล้วกุศลโพธิหรือความรู้สึกตัว ก็จะไปจัดการกับกิเลส อกุศลหรือความหลง มันจัดการเอง ถ้าเราเจริญสติบ่อยๆ จนสติรวดเร็ว ปราดเปรียว พอเผลอคิด เผลอโกรธขึ้นมาก็รู้ทัน สติทำให้เห็น ทำให้รู้ทัน ขับไล่ตัวโกรธตัวหลงออกไป โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย เพราะว่าสติทำงานแทน เหมือนกับน้ำเสียหรือน้ำเน่าในบึงในคูคลอง เราไม่จำเป็นต้องไปวิทย์หรือสูบมันออก เพียงแค่ปล่อยน้ำดีเข้าไป น้ำดีก็จะไปไล่น้ำเสียเอง ในทำนองเดียวกัน อกุศลที่เกิดขึ้นในใจ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เพียงแต่เปิดโอกาสให้กุศลทำงานเท่านั้น มันก็หายไปจากใจ หรือลดน้อยถอยลง กิเลสไม่ใช่เฉพาะความโกรธ ความเกลียดเท่านั้น ความโลภหรือราคะก็เช่นกัน เราไม่ต้องไปทำอะไรมัน เพียงแต่เปิดโอกาสให้กุศล โพธิหรือความรู้สึกตัวทำงาน มันก็จะไปขับไล่สิ่งเหล่านั้นออกไปจากใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้จิตใจของเรามีความสุขสงบเย็น เราก็ต้องพยายามให้อาหารหมาป่าใจดีเยอะๆ คือการบำรุงเลี้ยงโพธิหรือกุศลในใจเราอยู่เนืองๆ นอกจากการพูดดีทำดีแล้ว เราควรฝึกจิตให้มีสติ สมาธิ ปัญญา รวมทั้งหมั่นรับรู้เรื่องราวดีๆของคนที่เสียสละ คนที่มีจิตใจเมตตาแม้ถูกทำร้าย แต่ก็ยังให้อภัยผู้ที่ทำร้ายเขา แม้คนรักถูกทำร้าย สูญเสียลูกไปก็ยังให้อภัยฆาตกร พอเรารับรู้เรื่องราวแบบนี้ก็จะเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมา เป็นการกระตุ้นหรือเสริมความใฝ่ดีในใจเรา เป็นการให้อาหารหมาป่าใจดี เป็นการเติมโพธิในใจเรา และเมื่อสิ่งเหล่านี้มีมากขึ้น จิตใจเราก็เป็นสุขสงบเย็น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์